เมื่อบริษัทประกันวินาศภัยปิด เราจะทำอย่างไรดี หลายท่านที่ซื้อประกันภัยกับบริษัทประกันวินาศภัย ที่ต่อมาถูกเพิกถอนใบอนุญาต หรือปิดกิจการไป หมดกังวลไปได้เลยนะครับ เพราะเมื่อบริษัทประกันวินาศภัยถูกเพิกถอนใบอนุญาต หรือปิดกิจการไป เรากองทุนประกันวินาศภัยจะเข้ามาให้ความคุ้มครอง ช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหาย ในฐานะผู้มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตามสัญญาประกันภัย ให้ได้รับสิทธิ์ตามกฎหมาย และเป็นธรรมแทนบริษัทที่ถูกปิดไปนะครับ ซึ่งเป็นการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ตามสัญญาประกันภัยที่ได้ทำเอาไว้นั่นเอง โดยกองทุนประกันวินาศภัยจะมีหลักในการพิจารณาคำขอรับชำระหนี้หรือเยียวยาตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาทต่อบุคคลที่ได้รับความคุ้มครองตามสัญญาประกันภัยเป็นสำคัญ และไม่เกินความคุ้มครองที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์นะครับ ติดต่อเราได้ที่กองทุนประกันวินาศภัย เลขที่ 1010 อาคารชินวัตรทาวเวอร์ 3 ชั้น 15 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 โทรศัพท์ 02 791 1444 www.gif.or.th